สวัสดีครับผมสวัสดีครับมือซ้ายให้โชคมาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับเป็นประจำทุกวัน จันทร์พุธและศุกร์กับแนวทางตัวเลขของลาวพัฒนานะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 26 ธันวาคม 68 ก่อนที่ท่านจะเข้าไปดูไปชมไปร่วมวิเคราะห์หาแนวทางเลขเด่น จากเลขธูปพ่อแก่จากเลขธูปท่านพ่อพญาศรีสัตนคราชด้วยกันกับผมนะครับ ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือน และช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดนะฮะ ดูโฆษณาให้ผมจังหน่อยเด้อพี่น้องครับ และท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็ช่วยกดติดตามให้ผมสักนิดนะครับถือว่าให้กำลังใจ ซึ่งกันและกันนะครับ เดี๋ยวเช็คผลเลขธูปพ่อแก่เมื่อวันพุธที่ 24 ธันวาคม 68 ก่อนนะฮะ เลขธูปพ่อแก่วันนั้นขึ้นมา 840 840เนี่ยผมมั่นใจว่ามีมาแน่เอาเป็นเลขเด่นนะไม่ว่าบนหรือล่างต้องมีมาแน่อย่างน้อยตัว2ตัวมันจะอย่างนั้น แล้วก็จับคู่น่าจะยากผมคิดไปอย่างนั้นนะครับผมก็พูดออกในคลิปอย่างนั้น ผลสรุปลาวพัฒนาออก892ล่าง48เข้า48เต็มๆเลยนะครับแตก2ตัวซะแล้วมาแล้วครับเลขธูปพ่อแก่แตก2ตัวล่าง48เต็มๆนะครับ ท่านใดที่เอาไปใช้งานก็ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยนะครับท่านก็มีทรัพย์รับโชคกันไป ยินดีด้วยนะครับเต็มๆเลย ส่วนท่านใดที่เอาไปใช้เป็นเลขเด่นก็ขอให้มีโชคนะครับ เลขธูปพ่อแก่เนี่ยถ้าใช้เป็นเลขเด่นเนี่ยเกิน 90% ผมมั่นใจแบบนั้นนะครับแล้วก็มาจริงๆด้วยนะครับ ปรารถนาให้ท่านมีทรัพย์รับโชคเช่นนี้นะครับในทุกๆครั้งที่ท่านเข้ามาดูมาชมในช่องมือซ้ายให้โชคนะครับ เดี๋ยวดูเลขธูปวันนี้ต่อเลยนะครับ เลขธูป ลาวพัฒนาวันศุกร์ที่ 26 ธันวาคม 68 นะฮะ ชัดเจนแล้วครับเลข1ครับ เลข1ท่านจะเอาไปใช้เป็นเลขเด่นก็ได้นะครับ หรือว่าจะจับคู่ อีกก็ได้นะครับ ผมปรารถนาให้ท่านมีทรัพย์รับโชคแต่ผมบอกท่านเหมือนเดิมนะครับเลขธูปก็เลขความเชื่อ ผมศรัทธาพ่อแม่ครูอาจารย์เมื่อจุดแล้วเนี่ยผมก็นำเสนอท่านในพิจารณาร่วมกับผมนะครับเลข1นะครับตัวแรก ท่านใดนะครับที่อยากจะให้ผมจัดแนวทางตัวเลขให้แบบน้อยชุด หากท่านคิดว่าผมมีความสามารถตรงนั้นนะครับพอที่จะทำให้ท่านมีทรัพย์รับโชคได้ท่านก็ได้โปรดช่วยสนับสนุนค่าหมากพลูบุหรี่ผลหมากรากไม้พวงมาลัยของหอมที่ผมไหว้ผมบูชาพ่อแก่มาก็แล้วกันนะครับ ท่านสนับสนุนมา250 บาท ผมก็จะจัดแนวทางตัวเลขแบบน้อยชุดทั้งฮานอยลาวพัฒนาแล้วก็หวยรัฐบาลไทยเนี่ย ให้ท่านพิจารณาดู45 วันเต็มๆนะครับ เลขรัฐบาลไทยเป็นเลขปริศนาของพระอาจารย์ผมนะครับท่านให้ปริศนามาผมก็จะถอดออกมาเป็นตัวเลขแล้วก็นำเสนอท่านในพิจารณากันดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาที่ผมจัดส่งให้สำหรับท่านที่สนับสนุนค่าหมากพลูบุหรี่ ผลหมากรากไม้ที่ไหว้พ่อแก่มาแล้วนะครับท่านสนับสนุนมา250 บาทผมก็จัดให้ แบบนี้นะครับลาวพัฒนาเมื่อวันพุธที่24 ธันวาคม 68 นะฮะ ผมให้รูด8กับ7ผมมั่นใจว่า8นี่มาแน่ผมวางเป็นตัวเด่นเลย แล้วก็ตัวรองเป็นเลข7แล้วก็เจาะ81 84 85กัน71 74 75 3ตัว285ผลสรุปลาวพัฒนาออก892ล่าง48เข้าตัวเจาะ84ล่างเต็มๆเลยนะครับเต็มๆเลย มี6หางเข้าตัวเจาะ84ล่างเต็มๆก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับท่านที่สนับสนุนค่าหมากพลูบุหรี่ผลหมากรากไม้พวงมาลัยของหอมที่ไหว้พ่อแก่นะครับ ก็มีทรัพย์รับโชคกับแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาแบบน้อยชุดไปก็ยินดีด้วยนะครับ หากท่านใดสนใจอยากจะได้แนวทางตัวเลขแบบนี้บ้างนะครับ ท่านก็ได้โปรดช่วยสนับสนุนค่าหมากพลูบุหรี่ผลหมากรากไม้พวงมาลัยของหอม ที่ผมไหว้ผมบูชาพ่อแก่มาก็แล้วกันนะครับ สนับสนุนมา250 บาทผมจะจัดแบบนี้ให้ทั้งฮานอยลาวพัฒนาแล้วก็หวยรัฐบาลไทยเนี่ยให้ท่านพิจารณาดู45 วันฮะ เอาเบอร์ผมเพิ่มเป็นเพื่อนในไลน์ได้เลยนะครับหรือเอา QR code ช่องมือซ้ายโจกไปสแกนเป็นเพื่อนแล้วก็ทักมาหาผมนะครับ ทักมาแล้วก็สนับสนุนค่าหมากพลูบุหรี่ผลหมากรากไม้มาด้วยนะครับ250 บาทแล้วผมจะจัดแนวทางตัวเลขให้45 วันเต็มๆอันนี้ไลน์ส่วนตัวด้วยพี่น้องไม่มีกลุ่มไม่มีเว็บหวยไม่มีอะไรใดทั้งสิ้น ไลน์นี้เอาไว้ส่งแนวทางตัวเลขให้กันและกันสำหรับท่านที่ชื่นชอบแนวทางตัวเลขเหมือนผมก็เท่านั้นเองนะครับ หากท่านใดไม่สนใจไม่ต้องทักมานะครับไม่ต้องทักมาท่านดูแนวทางตัวเลขต่างๆในช่องมือซ้ายให้โชคก็พอนะครับ อันนี้สำหรับท่านใดสนใจก็ทักมาด่วนเลยนะครับ เดี๋ยวดูแนวทางตัวเลขธูปพ่อแก่วันนี้ต่อเลยนะฮะ ตัวต่อมาเป็นเลข7ครับ ตัวแรกเลข1ตัวที่2เป็นเลข7นะครับขอให้มีมาที่3ตัวบนหรือ2ตัวล่าง หวยลาวพัฒนาวันศุกร์นี้นะครับเฮงเฮงปังปังรวยรวยเลยนะครับ ตัวแรกเลข1นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยเลข7ตัวสุดท้ายเนี่ยอยู่ใต้ๆขอบธูปเลยนะ ธูปกำลังไหม้ลงมาอย่างช้าๆอยู่นะครับ วันนี้ผมอธิษฐานขอให้มา2ตัวเหมือนวันพุธนะฮะผมขอแบบนั้นเลย ผมอยากให้ท่านที่เข้ามาดูมาชมในช่องมือซ้ายโชคและท่านมีทรัพย์รับโชคกลับไปนะครับผมบอกพ่อแก่ อธิษฐานต่อพ่อแก่อธิษฐานต่อท่านพ่อพญาศรีสัตนคราช แล้วความรู้สึกผมบอกน่าจะมานะฮะ เอาไปใช้เป็นเลขเด่นเนี่ยผมว่ามาแน่เกิน 90% นะอันนี้ความเชื่อส่วนตัวของผมนะครับ ถ้าเอาไปใช้เป็นเลขเด่นผมว่า มาแน่แหละ แต่ในความเป็นจริงจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าไม่ทราบนะครับท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เพราะเลขธูปคือเลขแห่งความเชื่อมาก็ได้ไม่มาก็ได้ ผมเชื่อผมศรัทธาของผมแบบนี้เมื่อจุดแล้วนำเสนอก็แบ่งปันท่านโปรดร่วมพิจารณา และใช้วิจารณญาณด้วยเด้อ พี่น้องครับ ตัวสุดท้าย เริ่มใกล้จะเห็นแล้วอีกนิดนึง อีกนิดนึงครับขอให้มีให้มานะครับที่3ตัวบนหรือ2ตัวล่าง หวยลาวพัฒนาวันศุกร์ที่26ธันวาคม68นี้นะครับ ขอให้มาท่านจะได้มีทรัพย์รับโชค ไว้ฉลองปีใหม่กันนะครับ ขอบคุณหลายๆท่านทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูมาชม ช่องมือซ้ายโชคแล้วมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่วยดูโฆษณาให้ขอบคุณจริงๆนะครับ ตัวสุดท้ายเลข1ครับอ้าวหามอีกแล้วครับ171 17หรือ11มาไม่มาหวยลาวพัฒนาวันศุกร์นี้จะมีคำตอบให้นะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับเฮงเฮงปังปังร่ำรวยทุกท่าน สวัสดีครับ